โอมชานติ วันนี้วันที่ 18 เดือนพฤษภาคมปี 2025 เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบัพดาดา ซึ่งพูดโดยอแวกบัพดาดา เมื่อวันที่ 25 เดือนมีนาคม ปี 2005 หัวข้อของเมอรีก็คือจงมาเป็นนายพระอาทิตย์แห่งความรู้ และกระจายรังสีประสบการณ์ของลูก จงมาเป็นผู้ประทานโชคและเป็นตปัสวี วันนี้บัพดาดาได้มาที่จะเฉลิมฉลองโฮลิ อยู่กับลูกๆของท่านผู้ที่เป็นหงส์อันศักดิ์สิทธิ์จากทุกๆที่ ลูกยังได้มาถึงที่นี่ที่จะเฉลิมฉลองโฮลิ ได้ถูกผูกไว้โดยเส้นเชือกแห่งความรักของลูก ลูกได้มาถึงที่นี่ด้วยความรักอย่างมากมายเพื่อที่จะเฉลิมฉลองการพบปะ บัพดาดากำลังดูโชคของลูกๆทั้งหลาย มันเป็นโชคอันใหญ่ยิ่งเช่นนั้น ที่ลูกนั้นอยู่อย่างศักดิ์สิทธิ์มากเท่าไหร่ ลูกนั้นก็จะสามารถอยู่สูงสุดได้มากตามนั้น มองดูที่วงจรทั้งหมดไม่มีใครอื่นใดมีโชคที่สูงกว่าของลูก ลูกนั้นรู้จักโชคของลูกไหม แม้ในเวลาปัจจุบันก็เช่นกัน ลูกนั้นกำลังได้รับการหล่อเลี้ยงโดยการหล่อเลี้ยงของพระเจ้า การศึกษาพระเจ้านี้และก็พรของพระเจ้านี้ ในอนาคตก็เช่นกัน ลูกนั้นจะเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในอาณาจักรของโลก ลูกจะต้องมาเป็นเช่นนั้น มันถูกกำหนดไว้และลูกก็จะมีศรัทธาหลังจากนั้นก็เช่นกันเมื่อลูกนั้นมาเป็นผู้ที่มีค่าควรสักการะ ไม่มีใครจะได้รับการบูชาอย่างแม่นยำในหนทางที่ถูกต้องเท่ากับลูกดวงญาณที่สูงส่ง ดังนั้นในเวลาปัจจุบันในอนาคตและในรูปแบบที่มีค่าควรสักการะ ลูกนั้นคือผู้ที่อยู่สูงสุด นั่นก็คือสูงสุดของที่สูงทุกๆการกระทำของรูปลักษณ์ที่ไม่มีชีวิตของลูกก็ยังได้รับการบูชา มีผู้ก่อตั้งของศาสนาและดวงญาณที่ยิ่งใหญ่มากมาย แต่ลูกๆผู้ที่อยู่สูงที่สุดของที่สูงของพระเจ้าเท่านั้น ผู้ที่ได้รับการบูชาอย่างแม่นยำในหนทางที่ถูกต้อง นี่เป็นเพราะลูกนั้นแสดงทุกการกระทำอย่างแม่นยำ ในเวลานี้เช่นคามาโยคี และ ผลของสิ่งนั้นก็คือลูกนั้น ได้รับการบูชาอย่างแม่นยำลูกได้รับรางวัลของความพยายามที่ลูกทำของยุคบรรจบพบกัน ดังนั้นพระเจ้าผู้ที่อยู่สูงที่สุดของที่สูงกำลังทำให้ลูกๆนั้นได้รับการบรรลุผลที่สูงสุดของที่สูง พรขอให้ลูกนั้น เป็นผู้ที่ไม่หวั่นไหวและไม่สั่นคลอนเช่นองคต และข้ามเหตุการณ์ที่ยากลำบากไปได้ ด้วยสภาพที่เต็มไปด้วยความรู้ของลูก ในอาณาจักรของลาวัน ขออย่าได้ให้มี เหตุการณ์ที่ยากลำบากหรือบุคคลใดสามารถที่จะเขย่าลูกได้แม้แต่เพียงน้อยนิด แม้ในความคิดของลูก จงมาเป็นคนผู้ที่ได้รับพรด้วยพรของการอยู่อย่างไม่หวั่นไหวและไม่สั่นคลอนในหนทางเช่นนี้ เพราะ อุปสรรคต่างๆที่มานั้นไม่ได้มาเพียงแค่จะทำให้ลูกล้มลงแต่จะ ทำให้ลูกๆนั้นแข็งแรงด้วย ผู้ที่ อยู่อย่างเต็มไปด้วยความรู้จะไม่เคย สับสนอยู่กับการเห็นข้อสอบใดๆ มายาสามารถมาในรูปแบบต่างๆแต่ลูกนั้นจะต้องรักษาไฟแห่งโยคะ ของลูกให้จุดขึ้นมาแล้วก็อยู่ในสภาพที่เต็มไปด้วยความรู้ของลูกต่อมาอุปสรรคทั้งหลาย ก็จะจบสิ้นไปได้โดยอัตโนมัติแล้วลูกก็จะสามารถคงอยู่อย่างมั่นคง ในสภาพที่ไม่หวั่นไหวและไม่สั่นคลอนได้ คติพจน์เมื่อลูกนั้น มีการสะสมสมบัติความคิดที่บริสุทธิ์ เวลาของลูกก็จะไม่ถูกทำให้สูญเปล่าไปในความคิดที่ไร้สาระได้อัจฉะโอมชาน